สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มา เที่ยวป่าเที่ยวเขาครับ ที่มาเจอต้น กะเพราผี อยู่ที่ชายป่านะครับ กำลังออกดอกสีม่วง บางท้องที่เรียกแมงลักป่าแมงลักคา หรือว่าต้นอีตูป่า กำลังออกดอกสวยเลยครับ อันนี้เขาก็เป็น พืชล้มลุกที่พบเห็นได้ในช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็เป็นพืชสมุนไพร เช่นรากเนี่ย เอาไปต้ม ดื่มน้ำทำให้เจริญอาหาร แล้วก็ยังรักษาโรคได้อีกหลายๆโรคครับ ผมก็จำรายละเอียดไม่ค่อยจะได้ครับ เอาไว้ก็จะ พิมพ์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับสำหรับรายละเอียดของ กะเพราผี หรือว่าอีตูป่าแมงลักป่าแมงลักคา ดอกสีม่วง ใบเป็นลักษณะใบหยัก ใบมีกลิ่นฉุน พอดีผ่านเข้ามาเจอพอดีก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลครับ เจอปุ๊บก็บันทึกวิดีโอปั๊บ แต่ที่เคยคุยคุยกับคนรู้จักกันก็ว่า รากนะเอาไปต้ม ดื่มน้ำทำให้เจริญอาหาร แล้วก็อีกหลายๆอย่างผมก็จำไม่ได้ ก็บันทึกเป็นวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ต้นกะเพราผี แล้วแต่ความถนัดในแต่ละท้องถิ่นว่าจะเรียกอะไรครับ แมงลักป่าก็เรียก อีตู่ป่าก็เรียก แมงลักคา กะเพราผี ต้นก็จะสูง ระดับหนึ่งเมตรได้ครับ ออกดอกสีม่วง ก็เอามาให้ได้ดูได้ชมกันก่อนครับ รายละเอียดก็จะข้อมูลรายละเอียดก็จะพิมพ์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ ดอกสวยแต่ว่ากลิ่นฉุน ส่วนมากพวกพืชต่างๆที่เราได้เห็นตามริมทางบ้างตามริมป่าบ้างเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ